พะหุงสหาสมาธินินิตสาวุทันตังคิริเมขลังอุทิตโครัตเสนมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลังมาลาติลิงกมติโยติตัสสะปรันติงโคลัมปนาลาวกมะ กมคาพยาขันขันติสุทันดวิชินาชิตวามุนินโท อันเตทัสสะภวตุเตชยมังคลา นิมาราคิริงคชวรังอติมาตปูตังทาวาติจักกวสนีวสุธารุนันดังเมตัมพุเสกวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตทัสสะภวตุเตชยมังคลานิโอคีตคาตมติหาตสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตังอิทิปิสกตมโนชิตวามุนินโททันเตทัสสะภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกา ธมุทารังอิวะคาพินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมาเช สันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลานิสาจัง วิหายมติสาจักวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติยันทภูตังปัญญาปฏิ ปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันชพุจกัง วิภูทังมหิเทียงปุเทนะเทระพุจเคนะสมาปยันโตอิโทปเทสวิชินา ชิตวามุนินโททันเตทัสสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติพุทธเคนะสุทัสพหัสพัมพัมมังวิสุทวิชุติเมภิกกาลิตานังญาณาคเทมวิชินาชิตวามุนินโททันเตทัสสะภวตุเตชยมังคลังเอตาปิพุทธชยมังคลาอาคาทาทายโยวาจโน ทินทินเนสลเตมะทันเตหิกวานาเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพปานินัง ปุเรนตวาปารมีสาปาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทวันทิโน เอวังตวังวิชโยโหวิชยาสุชยมังคะเลอภิอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโมคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานังอาปาปะโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุขโน สิโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุริคัมพัมมจาริสุปาทาขินีกายกัมมังวาจากัมมังปะทาขินิงปะทาขินังมโนกัมมังปณิพิเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานรปันตันเตปทาขินี ภควะโต สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนะสุ ทีภวันตุเต